พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพิเศษจังหวัดสุรินทร์ในพระดำริ วันนี้เวลา 15:29 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ เสด็จไปยังบริเวณอ่างเก็บน้ำอำปึล โครงการห้วยเสนง ตำบลเทนมี อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพิเศษจังหวัดสุรินทร์ในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ที่มีพระดำริให้พัฒนาพื้นที่ ซึ่งกรมชลประทานให้ใช้ประโยชน์จำนวน 376 ไร่ เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรแบบผสมผสาน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นแหล่งผลิตผลทางการเกษตร และเพื่อให้ราษฎรได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก และดำเนินกิจกรรมโครงการ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ และกรมชลประทาน ร่วมกันดำเนินงานสนองพระดำริ ที่ผ่านมาได้ดำเนินการปลูกข้าวหอมมะลิ 1,105 จำนวน 67 ไร่ ขุดสระน้ำ2แห่งเพื่อเป็นแหล่งน้ำใช้ในพื้นที่โครงการ ในอนาคตจะมีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมแซมกล้วย ขนุน ส้มโอ มะม่วง และจะมีการจัดทำระบบกระจายน้ำในพื้นที่แปลงนาและเกษตร การจัดทำถนนรอบโครงการ ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆต่อไป ในการนี้ทรงรับฟังการกราบทูลรายงาน เรื่องการดำเนินการปรับปรุงบำรุงดินในพื้นที่โครงการ เพื่อให้มีสภาพที่เหมาะสมในการปลูกพืชไม้ผลต่างๆ ตลอดจนเรื่องความรู้เกี่ยวกับดิน น้ำหมักชีวภาพ การปลูกปุ๋ยพืชสด อาทิปอเทืองและถั่วพร้า รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับระยะการเจริญเติบโตของข้าวและกิจกรรมการดูแลรักษาต้นข้าว จากนั้นเสด็จไปยังบริเวณแปลงนาข้าว โอกาสนี้ทรงหว่านปุ๋ยอินทรีย์บริเวณนาข้าว ซึ่งเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้เสด็จไปทรงขับรถดำนาปักดำต้นข้าว ปักดำต้นกล้าข้าวพันหอมมะลิ 105 ในแปลงนาโครงการพิเศษจำนวน 2 ไร่ ซึ่งปัจจุบันต้นข้าวมีอายุ 30 วัน อยู่ในช่วงของการแตกกอ การใส่ปุ๋ยอินทรีย์จะช่วยให้ต้นข้าวเจริญเติบโตได้ดี มีความสมบูรณ์ต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดี โดยจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จ โดยตำบลเทนมี มี 3,565 ครัวเรือน ประชากรจำนวน 10,891 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รายได้เฉลี่ยคนละ 30,000 บาทต่อปี